แม่งที่ไหนก็บ่มีของบ่ได้ของบ่ได้ใส่บ่ได้ดอก
ทำไมมันยากจังเลยวะ
ได้หรือเปล่า
น่าเครียดอะไรดีวะไปหาอะไรทำกันดีกว่า
อะไรของมึงวะที่ทำให้คลายเครียดได้ งั้นตามกูมาสิ
เฮ้ย อะไรไม่รู้ ไม่ต้องไปหรอก
โอ้ อะไรของมึงวะที่ทำให้คลายเครียดได้ เดี๋ยวมึงก็รู้ มึงพากูมาที่นี่ทำไม หรือว่า
เอานี่
มึงมาทำอะไรที่นี่ ถ้ามึงได้รู้โทษของพอต มึงจะไม่อยากสูบอีกเลย
บุหรี่ไฟฟ้าประกอบไปด้วย 1. นิโคติน ทำให้เสพติดการสูบ 2. โพรพิลีนไกลคอล ทำให้ระคายเคืองตา ทางเดินหายใจ เวียนหัว คลื่นไส้อาเจียน ไอ
สารประกอบอันตราย 1. สารหนู 2. โลหะหนัก 3. ฟอร์มาลดีไฮด์ 4. เบนซีน เมื่อได้รู้จักโทษของบุหรี่ไฟฟ้าแล้ว เราก็ไม่ควรยุ่งเกี่ยว